เสร็จไหมล่ะเสร็จไหมล่ะลด damage ไปก่อนครับเรียบร้อยไป อุ้ยโหลดหมด <laughs> กระสุนหมด เฮ้ยเมตร โอเคเมตรครับ ว้าวว้าวดูดูโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยเลยจวดเดียวเลยหนึ่งชุดเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนไปดูหมอโนเดนกัน หุ่นยุคคลาสสิกเลยไททันยุคคลาสสิกที่มาแรกๆเป็นหมอตัวแรกที่เข้ามาในเกมครับผมสำหรับไททันนะเฮ้ย แต่ว่าครั้งนี้ครับผมหมอโนเดนจะใช้อีโวลา4กระบอกเลยอะหลังจากลองจากกระทิง ฮับสดานไปแล้วครับผมคราวนี้จะมาลองกับหมอบ้างนะ4ปืนมันน่าจะทำงานได้ดีแหละสำหรับโนเดนนะเพื่อนๆอยู่ที่เลเวล150หรืออยู่ที่ 642,289 ครับผมสเปคต่างๆก็ตามนี้เลย มันโดน nerf ลงมาไงแต่ก่อนให้มันเร็วกว่านี้มันต้านทานมากกว่านี้ดูดิแต้มต้านทาน100นี่แต่ว่าถ้าเกิดเราลิงก์เพื่อนนะลิงก์ทีมเราครับผมความต้านทานก็จะเพิ่มขึ้นนะและ ประมาณนี้ครับผมสำหรับโมดูลที่ใช้ครับผมก็จะใช้ Anti Control 2 อันครับผม Orsalak Reactor และก็ Quantum Sensor สำหรับแบบพวกที่ใกล้ๆหรือว่าโลกิที่จะมาป่วนเสาก็จะใช้ยิงใกล้ๆได้ระยะ350 เมตรนะสำหรับใส่1อันครับผม ไปกันเพื่อนไปดูกันดีกว่าว่าโนเดนที่ใช้ปืนลำโพงเนี่ยมันจะเล่น work เล่นมันสักขนาดไหนครับผมไปกันเลยว้าว โนเดนลงแล้วครับผมโอ้โหมานี่แล้วมานี่แล้ว ว้าวว้าวเรียบร้อยไปแหมไม่ทันเจ็บหรอก <laughs> ฮิวเพื่อนก่อนครับผม เวลาฮิวเพื่อนเนี่ยเราจะเพิ่มความต้านทานให้เราด้วยนะ มันช้าเกินไปปะเนี่ย โอ้โหเต็มหมดเลยนี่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 ว้าวว้าวดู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 เรียบร้อย double kill อันนี้เต็มอยู่ยังไม่ต้องครับผม โอ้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 ลด damage ไป โอเคอ้าวอ้าวอ้าวเซราฟศัตรู <laughs> เซราฟไฟแดงนี่หว่า โดนไปครับผมโอ้ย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  หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอ้โห โอเคฮิวเพื่อนเราก่อนครับอันนู้นอีกตัวหนึ่งเอาไป โอ้เต็มเลยอ่ะเต็มเลยเนี่ย มา เอามีโล่มีโล่อ่ะแป๊บเดียวหมด reload reload ถอยถอย แหมตอนแรกจะบุกแล้วนะลืมดูกระสุน reload แล้วเฮ้ยเมตรเมตร โอเคเมตรครับ ว้าวว้าวดูดูโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยเลยจวดเดียวเลยหนึ่งชุดเลย โอ้ยสี่บอกไงสี่บอกไง อันนี้นี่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  ว้าวมันไม่ตายไม่ตายมันเด้งมันเด้งโอ้โหเพื่อนเราเพียบเลยครับผมเอาลิงก์ไปก่อนครับ มีอีกไหมมีอีกไหม โอเคลิงก์ไปทั่วๆครับ จัดไป โอเคหมด <laughs> โอ้ยเจ็บหลังคาเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ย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 มันลงมามันลงมาอินทราลงมาโอ้โหอ้าวอ้าวอ้าวหิวก่อนครับ มาดิโถโถเลือดเหลืออยู่กับพีกเดียว <laughs> กับพีกเดียว โอเค reload ครับผมเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราเพื่อนเรา โอ้โห อ้าวอ้าวโดนโอ้ยโดนโดนไอ้ skill โดน damage โอ้โหน่าสงสาร อะไรเนี่ย ไหนไหนลาวนาครับโอ้โหเต็มเลยว่ะเต็มเลยว่ะ โอเคปลอดภัยดีโอ้โหเลือดเราเพื่อนเราจะหมดแล้วอ่ะปั๊มไม่ทันเลยต่อหน้าต่อตาเลย เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย ว้าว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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเซราฟเลย เอาหมอก็ reload อีกโถตายตายแล้ว โอ้ยไม่ทันเพื่อนเราไม่บุกกันเลยว่ะ เซ็งเลยเอาไปลำโพงไป เฮ้ยเอาลิงก์ไป เอาไปอีกตัวหนึ่ง เสร็จไปเรียบร้อยไป โอเคโอเค เพื่อนเราคนนี้คนนี้คนนี้เพื่อนเราคนนี้ ลิงก์ไปก่อนลิงก์ไปก่อน ว้าว ลด damage ไปครับ โอ้ มาจ้า เสร็จไปเกาะเลยหนึ่งตัวครับ อือหือตัวยันแม่เอาไปลิงก์ไปครับ เอาไปตัวหนึ่งอะโอ้โหแล้วเราก็โดนหนักนะเราโดนหนักนะ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เอาไปครับ โว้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  ลด damage ไปก่อนครับผม เฮ้ยนี่ เสร็จไปครับโอ้โหกว่าจะได้1 kill ช่างยากลำบาก นี่ปืนมันยิง600นะเว้ยเฮ้ย <laughs> ว้า ทำอย่างกับยิง500พอเกิน500นี้มันไม่เอาเป้าเว้ยเฮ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 ้ย ว้าว เฮ้ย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 เพื่อน เสร็จเลย ว้าวเฮ้ยเสากลางอะไรสกายลอสอะไรอ๋อสกายรอสสกายรอสเหรอ เอ้าติดประตูเนี่ย มันโคตรมีปัญหากันทางขึ้นเลยไอ้หมอเนี่ยนะ เรียบร้อยไปครับ โว้วโอเคเอาลิงก์ไปครับ แล้วหมอเราจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย โอเคเรามาเสากลางครับผม หวังว่าจะรอดนะ ไปครับเพื่อนๆไปเอาเสากลางกัน โอเคเราแอบก่อนเราแอบก่อน อ๋อเฮ้ยน่าจะรอดนะน่าจะรอดนะ ลด damage ไปครับ ลิงเพื่อนเราด้วย เสร็จไหมเสร็จไหมเรียบร้อยไป ลิงก์ก่อนครับผมลิงก์ก่อนครับผม ไปครับ จัดไป โอ้โหโว้โว้ตัวอะไรข้างบน เรียบร้อยไปเน่เน่เน่แหม อย่ามาเนียนอย่ามาเนียน โว้โว้โว้มันหายไปไหนเนี่ย อุ้ยมันหายเฮ้ยเฮ้ยมันหายมันหายมันหาย มันช้ามากอ่ะ <laughs> โคตรช้าเลย โว้โว้โว้ โอ้ยโอ้ยมันช้าจังเว้ยเฮ้ย เรียบร้อยไปครับ โอเค เกิดปะล่ะเกิดปะล่ะ แน่แน่ ไปช่วยเสากลางครับผม เฮ้ย แองเกอร์เหรอ ว้าวโอ้โหไม่โดนเลย <laughs> ยิงยาก ไปเอาลิงก์ไปเอาลิงก์ไป ลด damage ไปครับ ว้าว เสร็จไหมล่ะ เรียบร้อยไป ลด damage ไปครับลด damage อุ้ยยังไงเนี่ย เย้ชนะโอ้ย โอเค นี่โอ้โหทั้งยวงทั้งยวง ไอ้สกายล้อเนี่ยมันแสบจริงๆเลย เฮ้ยเฟเลียครับ แหมเลือดเหลืออยู่กับพีกหนึ่งยังจะมาซ่ายังจะมาซ่า ลด damage ไปครับเฮ้ยตัวอะไรวะ น่าโค้งมาอีกเป็นโค้งมาอีก สองตัวเลยเหรอ อ้าวเฮ้ยสักตัวไหมสักตัวเอาล็อกเป้าไว้ก่อนก็ได้อะ เสร็จไปหนึ่งครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ ลด damage ไปก่อนครับ ว้าวว้าวว้าวเรียบร้อยไปสกายรอสครับ เอา reload อีกโถเอ้ย <laughs> ไม่ได้ดูเลยเป็น3 2 1เสร็จไปครับเฮ้ยเสร็จไหมเสร็จไหมเรียบร้อยไป หิวก่อนเลยครับ อ้าวอ้าวอ้าวไปกันเลยไปกันเลยเฮ้ยลูชดอ โอเค โอ้โหข้างบนเพียบเลยว่ะ นี่แหละสาดเข้าไปสาดเข้าไปเรียบร้อยไปหนึ่งครับ โอเคลาวนา แหมปืนเรามันไม่ถึงไม่ถึง เฮ้ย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  โว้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  ลด damage ไปก่อนครับ มาเด้โอ้โหไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว โอ้โหโอ้โห ตัวอะไรวะตัวอะไรวะตัวอะไรวะ ว้าวว้าวว้าวหายตัวก่อนหายตัวก่อนวิอีเทอร์มาครับ สุดยอดสุดยอดต้องแอบแล้วล่ะต้องแอบแล้วล่ะ อือหือ โอเคเราจะต้องลิงเพื่อนเราก่อนนะ เอาไงวะเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ย เสร็จไหมล่ะเสร็จไหมล่ะลด damage ไปก่อนครับเรียบร้อยไป อุ้ยโหลดหมด <laughs> กระสุนหมดสวยแล้วสวยแล้ว3 2ยิงช่วยยิงหน่อยดิเร็ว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  เสร็จไปก่อนเลยครับ เรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่ง อุ้ยหลบดีอีเทอร์ครับ อือหือลด damage ไปก่อน น่าเปลี่ยนเป้าอีกโถไอ้ตูด โอเค เซรั่มมาอีกแล้วเฮ้ยโลกิมาโลกิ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 เรามีตาทิพย์ว่ะเฮ้ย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 ลด damage ไปก่อนครับ โอ้เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเซเฮ้ยโอ้โหอยู่ข้างหลังด้วยอยู่ที่บ้านโอเคครับรอดนะ3 2 1อย่าแหลกดิวะอย่าแหลกเดี๋ยวเสร็จก่อนเลย โถเอ้ย ไฟที่บ้านแล้ว โอเค ฮิวไปครับฮิวไปฮิวไป ลด damage ไปก่อนอ้าวเฮ้ยเพื่อนทำไมมึงมานี่ ทำไมไม่เอาเสาก่อน มาเดมา มา อู้ เรียบร้อยไปจะ โอ้ยเล่นจะเกรงเลย เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยแล้วคือเราจะไปไหวป่ะ เราจะไปไหวเหรอ เฮ้ยเร็ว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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้เอ้ย โอ้โหแล้วเพื่อนเราก็ซ่าไปนู่นแล้วอ่ะ เราเข้าเสากลางไหวเปล่าวะ รอก่อนนะ อ๋อ มา ลำโพงเล็กเจอลำโพงยักษ์ <laughs> เรียบร้อยไปเรียบร้อยไป ไปฮิวก่อนครับ โอ้โห อุ้ยเราก็ฮิวด้วยเราฮิวด้วยเฮ้ยไปทำหมดดูการ reload ดีๆเลย ดู reload ดีๆเลย โอ้ยโอ้ยตายแล้วตัวแล้วมันเข้ามาแล้วไอ้เมธ โอ้ยตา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 ย แอบขึ้นมาแอบขึ้นมาแอบขึ้นมา โอ้ยเมตรขึ้นมาแล้วเมตรขึ้นมาแล้ว เสียใจด้วยเรามีตาทิพย์ระยะ350 เมตร ว้าวว้าว หมดหมดหมด 2 1หลบเดหลบเดเมตรหลบเด <laughs> เฮ้ยนู่นเพื่อนเรา ไปก่อนครับผมลิงก์ก่อนแน่แน่เอาจะเอาว่างั้น สวยแล้วครับผมลด damage ไปก่อน โอ้โห ลงหนักมากลงหนักมากลงหนักมากครับ เสร็จไปก่อนเราก็ล่วงด้วย กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ย ไอ้บางจังหวะมันก็โอเคแต่ว่าเกิดให้โดนลุมโดนยิงจากหนักๆครับผมมันไปเร็วมากเลยสำหรับเจ้าโนเดนน่ะโดนไอ้อีเทอร์โดนปืนบลายขนาดโดนจรวดสนิมก็ยังเละเลย <laughs> โอ้โหมันจะเข้าเนื้ออะไรเยอะแยะขนาดนั้น ก็ว่าไอ้ความต้านทานมันสำหรับไอ้ไททันตัวนี้มันต่ำมากแค่100แต้มเท่านั้นเองก็คือลดความเสียหายลงไปแค่ 50% ครับผมโอ้โหแต่ว่าถ้าเกิดจังหวะดีๆนะไม่มีใครสนใจนะผมอีโวล่าแม่งทำงานโคตรดีอ่ะปืนลำโพง4กระบอกโอ้โห ซัดโฮครับผมนั่นแต่ก็ต้องแบบเป็นหุ่นสาย support ไกลๆนะเอาจริงไอ้ปืนเนี่ยมันแค่เอาไว้ป้องกันตัวเองเวลาศัตรูมาใกล้ๆใช่ไหมแต่เราก็คอยอยู่แถวหลังครับผมคอยลิงก์คอยลด damage ให้ศัตรูให้เพื่อนเราสิปะโท อันนะประมาณนั้นนะครับผมเพื่อนโนเดนยังไงมันก็เป็นหุ่นสาย support แหละมันไม่สามารถลุยได้จริงๆเจออีเทอร์เจอหุ่นเล็กๆเจอเนเธอร์เจอจรวดสนิมเจอเคปีพวกนี้ก็แย่แล้วก็น้ำตาไหลแล้วเฮ้ยแต่ก็ยังเล่นได้ครับผมเล่นไกลๆนะถ้าเกิดใช้พวกปืนบลายอะไรอย่างงี้น่าจะโอเคกว่านะอันนี้ก็อยากลองลำโพงครับผมมาลองให้เพื่อนๆดูโอเคยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะครับผมว่าเจ้าโนเดนที่ใช้ปืนเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วเพื่อนๆยังเล่นเจ้าโนเดนกันอยู่หรือเปล่าและใช้ปืนอะไรกันโอเคนะมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและโนเดนขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล